หลังจากนั้นครับเรื่องของหลังจากค่า PM สองจุดห้า ดีขึ้นที่จังหวัดพิจิตรครับค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์ดีมากขอความร่วมมือประชาชนครับงดเผาในที่โล่งและกิจกรรมก่อให้เกิดฝุ่นละอองครับ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรร่วมติดตามสถานการณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือประจำสัปดาห์จังหวัด แปด จังหวัดภาคเหนือตอนล่างผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยล่าสุดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า มีความเบาบางลงเนื่องจากมีปริมาณฝนกระจายในพื้นที่ร่วมด้วยซึ่งในวันนี้เองค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ ยี่สิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่จุดฮอตสปอตล่าสุดณวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับพบจุดความร้อน หนึ่งร้อยสิบแปด จุดบนพื้นที่การเกษตรเขตสปก.เขตชุมชนอำเภอตะพานหินอำเภอทับคล้อและอำเภอเมืองพิจิตรครับ
จังหวัดพิจิตรนะคะยังคงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนงดการเผาในที่โล่งแจ้งและงดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กทุกประเภทอย่างเด็ดขาดและได้มีการกำหนดเขตควบคุมเขตห้ามเผาการตั้งชุดปฏิบัติการดับไฟป่าการตรวจจับรถที่มีความควันดำฉีดล้างทำความสะอาดถนนควบคุมการเผาในพื้นที่ทางหลวงและถนนอื่นๆสนับสนุนการไถกลบตอซังการแปรรูปวัสดุทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่ารวมถึงตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมและโครงการในการก่อสร้างต่างๆอย่างเข้มงวดนอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังได้มีมติให้ส่วนราชการนำรถราชการเข้าตรวจสภาพและคุมเข้มนะคะในเรื่องควันดำต้องไม่เกินค่ามาตรฐานซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กในเขตเมืองนั่นเองค่ะ